ระวังตกนะ โอ้โห เดี๋ยวตกนะนะคะ แล้วออกยังไง ครับ ค่อยๆลงมาค่อยๆนะ จับแน่นๆนะครับ นี่ไง นี่ไง น้องวิน น้องวิน เอาเท้าขึ้นตรงนี้สิลูก นี่นี่นี่ เอาเท้าเกาะตรงนี้ไง ใช่แล้ว ใช่แล้ว เกาะตรงนั้นแหละ โอเค โอเค จับ เอามือจับแน่นๆนะ ถูกต้อง ถูกต้อง โอ้โอ้ย เดี๋ยวชนกันนะครับ <laughs> ปีนี้เหรอ <laughs> ลงได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ลงได้ไหมอ่ะ
เออ
ค่อยๆเกาะลงมา เออ นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ อืม เก่งเก่ง เก่งมาก เก่งมาก
สนามเด็กเล่นนี่
ขอรถไฟ ขอรถไฟ โอ้โห
แม่เดี๋ยวจะ
เขาผู้โดยสารไปไหน
แต่เดี๋ยวตาโอเคไหมโอเคเดี๋ยวฉัน
<laughs>
ตรงนี้ ที่ให้ตามไปขึ้นไป
ฮะ
มา
อ้อม ลงมาเลย
ถ่ายตรงนี้สิ แม่ถ่าย
อ้าวสไลด์ลงมาเลยครับ
ไปตรงนี้สิ
ได้ได้น้องลงมาเลย เร็วๆเพื่อนๆรออยู่
จ้า ออกัสอย่าเพิ่งลงมาลูก ว่างวัน
ว้าว ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม จับแน่นๆนะ จับแน่นๆนะครับ จับแน่นๆนะ สุดหรือยังสุดแล้วก็ลงมาครับ น้องมินเกาะไปทางนู้นดิ เอาขาข้ามไปทางนู้น อ่า ลงมาเลย โอเค